สวัสดีค่ะ พบกับหญิง วีชัวร์ลีสซิ่ง อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงพาทุกท่านมารู้จักกับผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสินเชื่อจำนองโฉนดที่ดินค่ะ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ากำลังเป็นที่นิยมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเงินไปลงทุนต่อยอดธุรกิจ ถ้าลูกค้ามีโฉนดอยู่กับตัว หรือว่ากำลังติดอยู่กับไฟแนนซ์อื่นอยู่ ยินดีบริการนะคะสำหรับสินเชื่อจำนองโฉนดที่ดินตอนนี้ แจ้งลูกค้าเลยว่าตอนนี้เปิดรับทั่วประเทศค่ะ ซึ่งตอนนี้เปิดรับทั้งที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ซึ่งต้องมีการอยู่อาศัยหรือประกอบธุรกิจชัดเจนค่ะ รับที่ดินทำกินและที่ดินเกษตรด้วยค่ะโฉนดที่รับนะคะ ตอนนี้ที่รับก็คือจะเป็นโฉนดนส3ก นส4และอช2ค่ะ ถ้าลูกค้ารับวงเงินไม่เกิน 2 ล้านบาท จะไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรลูกค้านะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 14.99% ต่อปี แบบลดต้นลดดอกค่ะ วงเงินอนุมัติอยู่ที่ 50% จากราคาประเมินจากสำนักงานที่ดินนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 60% ค่ะ การผ่อนชำระจะชำระเป็นรายเดือน ผ่อนนานสูงสุด 180 เดือนค่ะ ถ้าลูกค้าทำสัญญาแบบ 12 เดือน จะเป็นสัญญาปีต่อปีนะคะ ก็จะเป็นแบบลดต้นลดดอกเหมือนกันค่ะ ลักษณะที่ดินที่เราไม่ได้รับก็มีนะคะ ได้แก่ที่ดินตาบอด ที่ดินติดคลอง ติดแม่น้ำ ไม่ติด
ถนนสาธารณะ
ที่ดินเหล่านี้เราจะไม่ได้รับค่ะ ที่ดินที่เราไม่ได้รับนะคะ ก็จะเป็นที่ดินติดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้แก่ติดวัด ติดศาลเจ้า หรือที่ดินติดสุสาน ติดป่าช้า ที่ดินติดเขตการรถไฟก็ไม่ได้รับนะคะ และที่ดินที่ไม่ได้รับส่วนสุดท้ายก็คือที่ดินที่มีบ่อน้ำกินพื้นที่เกิน 40% ขึ้นไปค่ะ ต่อมานะคะ มาฟังคุณสมบัติของผู้กู้กันนะคะ คุณสมบัติของผู้กู้ต้องมีชื่ออยู่ในโฉนดนะคะ ถ้ามีคนกู้ร่วมก็ต้องให้คนกู้ร่วมเป็นคนค้ำประกันด้วยนะคะ อายุที่รับก็คืออายุตั้งแต่ 20 ปีไม่เกิน 65 ปีค่ะ ถ้ากรณีที่โฉนดเป็นชื่อนิติบุคคลต้องให้ผู้มีอำนาจลงนามเป็นคนดำเนินการนะคะ หากผู้เช่าซื้ออายุเกิน 65 ปี ต้องมีคนค้ำประกันด้วยนะคะ โดยผู้ค้ำประกันต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่า 2 เท่าของค่างวดค่ะ ท่านใดที่สนใจบริการเกี่ยวกับการจำนองโฉนดที่ดิน รบกวนทักหญิงดูทางหน้าช่องได้เลย ถ่ายสำเนาโฉนดหน้าหลังนะคะ และใบประเมินราคาจากสำนักงานที่ดินมาตรวจสอบยอดจัดก่อน หากยอดจัดได้ตามที่ลูกค้าต้องการก็สามารถดำเนินการได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาและบริการทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ